Google Drive Google Docs Google Sheet Google Slide บน Android นะครับ ปรับปรุงครั้งใหญ่เลย คราวนี้เปิด 2 หน้าต่าง แล้วลากแล้ววางข้ามหน้าต่างได้เลย โอ้โหมันเจ๋งมาก Google ประกาศปรับปรุงแอปในกลุ่ม Google Workspace นะครับของตัวเองบนแพลตฟอร์ม Android นะครับให้รองรับการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอุปกรณ์จอใหญ่ๆ อย่างแท็บเล็ต Android นะฮะซึ่ง จะมีการฟีเจอร์อย่างเช่นการเปิดหน้าต่างแบบแบ่งครึ่งจอแล้วแบ่งเป็น 2 หน้าต่าง หลังจากนั้นเวลาคุณต้องการที่จะลากข้อความหรือรูปภาพนะครับข้ามเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะสามารถลากแล้ววางได้เลย มาดูทีละเรื่องเลยครับ อย่างเช่น Google Docs Google Sheets Google Slide นะครับ 3 โปรแกรมทำเอกสารตัวนี้นะครับรองรับการเปิดคู่แบบครึ่งจอนะครับบน Chrome ได้ คราวนี้อยู่บน Chrome นะครับ ถ้าเป็นมือถือ Android จอเล็ก คุณก็อาจจะต้องเล็กหน่อย แต่ถ้าคุณมีแท็บเล็ต Android คุณก็ลากเป็น 2 หน้าต่างเลย แบ่งเป็น 2 หน้าต่างเสร็จปุ๊บ เวลาคุณจะทำข้อความหรือจะทำบทความอะไรเนี่ย คุณสามารถลากรูปจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง Copy ข้อความแล้วก็ลากเลย select ข้อความนะครับ แล้วลากไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลย อย่างนี้สิมันสะดวกนะครับ เมื่อก่อนจะทำสไลด์นะครับ ต้องมานั่งเลือกรูปใน Google Image แล้วก็ Copy เสร็จแล้วก็ค่อยมาเปิดแท็บอีกอันนึงในหน้าสไลด์ แล้วก็วางวางแล้วก็จัดตำแหน่ง <laughs> คราวนี้ง่ายขึ้นเหมือนบน PC เลย เหมือนทำบนคอมพิวเตอร์ สามารถลากและวางได้ ซึ่งอันนั้นทำได้ตั้งนานแล้ว แต่คราวนี้คุณจะทำได้บน Android นะครับก็คืออยู่บน Chrome เนี่ยคุณเปิด 2 หน้าต่างแล้วลากไปลากมาเลย ในขณะที่ Google Drive นะครับก็รองรับการลากไฟล์ไปใส่เพื่ออัปโหลดขึ้นคลาวด์ได้ สมมุติว่าคุณอาจจะเปิดไฟล์ แล้วคุณก็เลือกไฟล์ตัวนี้นะฮะอีกฝั่งหนึ่งเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็เปิด Drive เอาไว้ แล้วคุณก็ลากไฟล์ จาก ในเครื่อง Android คุณลากเข้ามาใน Google Drive ก็เท่ากับอัปโหลดเลย หรือว่าลากไฟล์จาก Google Drive นะครับลงมาที่เครื่อง Android ของคุณนะครับก็เป็นการดาวน์โหลดทันทีเลย อย่างนี้ถือว่า work มากๆนะครับ Google Keep นะครับก็ปรับปรุงด้วยเช่นกันนะครับรองรับการลากรูปภาพที่เก็บลงไปใน Keep แล้วนะครับ ให้ลากไปยังแอปอื่นได้ อย่างเช่น ลากไปยัง Gmail นะครับแล้วก็แปะแนบรูปไปในกับ Gmail แล้วก็ส่งเมลได้เลยสะดวกดีนะครับ Google Drive ก็รองรับเปิด 2 หน้าต่างคู่กันนะครับ โดยที่จะเลือกเป็น New Window ได้นะครับ ก็จะมี หลายๆหลายๆ สมมุติคุณมีโฟลเดอร์หลายๆโฟลเดอร์ใน Google Drive คุณก็เปิดดู2 โฟลเดอร์ แล้วคุณจะย้ายไฟล์ข้ามไปข้ามมา คุณก็ลากข้ามเลย มันทำให้สะดวก เมื่อก่อนต้องไปเลือกคำสั่ง move นะฮะ แล้ว move to อะไรล่ะ ต้องไปไล่ directory ลงมา มันก็จะยุ่งๆนิดนึงนะครับ ซึ่ง แอปเหล่านี้ยังรองรับปุ่มคีย์บอร์ดที่คุ้นเคยอย่างเช่น Cut Copy Paste Undo กดที่คีย์บอร์ดของแท็บเล็ตได้เลยด้วยโอ้อันนี้ก็สะดวกขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ใครที่ใช้งาน Google Workspace อยู่นะครับ ทั้ง Google Drive Google Docs Google Sheet Google Slide ไปทดลองใช้ฟีเจอร์ตัวใหม่นี้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตแล้วเราจะดูยังไงว่าอันไหนอัปเดตแล้วหรืออันไหนยังไม่ได้ แต่ลองเปิด 2 หน้าต่างแล้วลองลากดูก่อน ถ้าได้แสดงว่าอัปเดตแล้วครับ
ล้ำหน้าโชว์